ตอนนี้ผมก็ อัดลม สูบลมไปที่ 150 เท่านั้นเองนะครับ ตามที่พี่ในเพจเขาบอกมา ผมก็ยังไม่ อัดเยอะดูแค่ ประมาณ 150 psi ดูก่อนว่าความแรงมันจะ ขนาดไหน ก็ เอา 150 psi ก่อนครับในระยะประมาณสัก 10 เมตรพอ ครับวันนี้ก็ จะมาดูความแรงของ ปืน pcp ท่อ pvc กันนะครับ ก็จะมาทดสอบกัน ระยะประมาณ 10 เมตรพอครับ ก็มาดูกัน ก็ ไปดูบาดแผลกัน ครับว่าจะ ปล่องแรกก็ ไม่ทะลุครับ อาจจะโดนตรง ข้างบน เลยทำให้กระป๋องเด้ง มาดูกระป๋องนี้กันครับ ทะลุ ทะลุ ก็ สีหนามากครับกระป๋องตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับดูกระป๋องต่อไป ก็ ทะลุเหมือนกันครับ ตัวนี้ ทะลุ ก็ถือว่าโอเคครับ ระยะ ก็ ประมาณนั้น ก็จากที่ผมทำ คลิปขึ้นมานะครับ ก็ ปรากฏว่ากระบอกแรก ใช้ท่อลม เล็กคือตัวนี้ ปรากฏว่าความแรงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ผมก็เลยศึกษาดูว่าถ้าเกิดเราเพิ่ม ท่อลมใหญ่ แล้ว สูบในแรงดัน เท่ากัน กับท่อเล็กแล้วมาพิสูจน์ดูว่าตัวไหน ใช้ได้กว่า ปรากฏว่าการเพิ่ม ท่อตัวใหญ่ ทำให้การยิง ได้รับความ พอใจกับผม มาก คือ ยิงได้ แรงกว่าแน่นกว่า เหมือนพี่ในเพจครับเขาบอกมาว่า กระบอกเล็ก ท่อลมเล็ก ยิงหมดไว กว่าแต่ว่าท่อลมใหญ่ยังยิงต่อได้ ใน ระยะ ผมสูบอยู่ที่ 150ปรากฏว่ายิงไป ประมาณสัก 5 นัด ลมก็ยัง ไม่ลดถึง140ก็ พอใจใน สิ่งที่ผมคิดพอดีเป๊ะ ลงตัว นี้ครับประมาณนี้จะได้อยู่ประมาณนี้ ขอบคุณครับที่ รับชม